สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น เอ่อ ชื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> The Lich ใช่ไหมครับ ผมเรียกมันติดปากว่าทานอสนะโอเค ก็จะมาเล่นทานอสร่าง ผอมแห้งนะครับ อืม อืม ติดหนังติดกระดูก โอเคครับ ก็ซึ่งผมเนี่ยก็เพิ่งจะลองเล่น The Lich เป็นไม่ถึงสิบครั้งนะแต่ว่ารู้สึกว่าเล่นแล้วตัวนี้ก็รู้สึกสนุกนะครับ ซึ่งแปลกใจมันอยู่เหมือนกันว่าทำไมผู้เล่น killer ในเกม Dead by Daylight เนี่ยไม่ค่อยเล่น The Lich นะครับหรือว่าผมไม่ค่อยเห็นนะซึ่งผมก็เล่นมาเกือบโอ้โหแรงๆแล้วนะฆาตกรน่ะแต่ว่าก็ก็ยังไม่ค่อยเจอนะครับ นับตาเจอได้นะ ซึ่งผมลองเล่นแล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นสนุกเลยนะครับ ทุกคนก็แบบหรือว่ามันไม่มี test หรือเปล่า เออ ก็ต้อง <laughs> ผมว่ามันมี test อยู่นะโห dev ขนาดนี้
ตีไปอย่างนี้อยู่แล้ว
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมครับว่า The Lich เนี่ย จะเป็นยังไง ไปดูกัน ไป ร้านเหล้าโหยด่านนี้ เจอจุกเด็กอีกแล้วเนี่ย บ้านใหญ่ เขาน่าจะเกิดโซนแถวบ้านใหญ่แล้วผมดูจากทรงนะโอ้ยขี้เกียจไล่บ้านใหญ่จังเลยน่ะนะมันมีตัวอะไรเห็นปะปั่นข้างบนอีกแล้วน่ะคนคนดู อืม ยังไงก็ต้องกระทืบนะ ทืบก่อนแล้วกันมีวิ่งออกมาทางนี้ ชอบมากๆใช่ไหมบ้านใหญ่อะเพื่อน โดด โหยนี่มันจุกเด็กอะย้ำๆเลยเนี่ย เสียเวลาจัดเลยอะเฮ้ยทำไมตัวมันวาร์ปวะ โห เฮ้ย ต้องเล่นอันนี้นะ อ้าว น้อง เฮ้ย น้องชายพี่ หนึ่งเครื่อง เฮ้ย ปิงเหรอ โอ้ น่าเป็นเพราะผมปิงแล้วแหละเครื่องข้างบนก็จะเสร็จนะ โอเค อันนี้ไม่ปล่อยเลยเว้ย ปล่อยหน่อยก็ดีมั้งนม ปล่อยหน่อยก็ดีมั้ง เฮ้ย เอาอีกแล้ว <laughs> ผมใจนี่ ตรงนี้นะแต่ว่ามัน พับ ไม่พับด้วย พับ โอเค วิ่งยาวเลยวะ เกือบ ไอตีฟอยู่นี่ โหด่านนี้แบบว่าจุกเด็ก จุกเด็กแม่งโคตรเยอะ กระทืบตรงนี้ก่อนนะ สถานการณ์เกมอันนี้ไม่ค่อยดีนะต้อง ซ้ำได้ซ้ำเลย หาไอตีฟอยู่นี่ กูไม่เอาไอตีฟไปดิน้อง ไอตีฟอยู่บน โอเค แม่งจุกเด็กยับๆเลย โอเค กูตามครับน้อง โห พื้นที่ทางต่างระดับ อยากเป็นฮีโร่มากใช่ไหมมึง เซเว่นวอร์ด เซเว่นวอร์ดนี่เฟส เฟสสองอะนะ ไม่ใช่เฟสสองเขาเรียกว่าอะไรวะลืม เออเฟสสอง <laughs> เริ่มหลงเริ่มแบบว่าไอ้นี่นะ โอเคเจอเซเบิลนะ ยังไงหนุ่ม โหยยังไม่พับเลยตรงนี้ ขอเมมๆเลยแล้วกัน ตาเนี้ย น้อง เซเบิล โอเค โอเค ไอ้เทป มึงก็ว่างอีกตัวใช่ไหมเนี่ยเพื่อน โอเคเขาอยู่นิ่งหมดเลยนะ แขวนเซเบิลกัน โอเค เป็นนี่เฟสสองนะ เฮ้ยทำไมมึงตัวมึงวาร์ปอย่างนี้วะเพื่อนไอ้เหี้ยกูหรือมึงปิงวะหรือว่ากูปิงวะเนี่ย เสาขาว โอเค อ๋อต่อนะ มันเข้าผมตามไปนั่นแหละ เข้าสองตัวเลยด้วย น่าจะเป็นประตูนู้นปะ โหแม่งบินทะลุเลย สวัสดีหนุ่ม เฮ้ย มึงไปไหนเนี่ย อ่ะ โอเค เอาวันนี้เลยผม มึงไม่ต้องมานินจานารูโตะอะไรทั้งนั้น เขาโดดที่เดิมนะ โอเควิ่งไปนู่นนะครับ ย่อหลบว่ะ โอ้โหแม่งจุกเด็กเยอะจังวะเหี้ยตรงเนี้ย เฮ้ยตัวแม่งว้าบเหรอ โอ้โห เป็นเพราะปิงเหรอวะ พวกนั้นไปฮิวกันนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไปฮิวกันตรงไหน โอเคอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สองตัวเลย โอเคอ่า เรียบร้อยมึงเป็นไงล่ะมึง เจอหมอผีกู <laughs> ไงล่ะไอ้หนู เล่นกูเยอะนะ ต้องเมมแล้ว ไอ้ติ๊บ ติ๊บมึงรอเลยน้อง ติ๊บมึงหลาย เฮ้ย โหทุกคนยังมีหลุดเองว่ะไอ้ตัวเนี้ย โอเคปล่อยไปก่อนนะ ทุกคนนอนอยู่แล้ววะ โอเค ยังไม่ตันตู้ โอเค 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 มึง อืม อืม สัตว์ตายยากตายเย็นนะพวกมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยสักอะไรเนี่ยพวกมึงเนี่ยเพื่อน ต้องต้องเจอหมอผีปราบกว่าจะตายแต่ละตัว อืม ผมยืนอย่างนี้เลยนะ หนังเหนียวเหลือเกิน เดี๋ยวนี้ก็สักยันต์กันแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ย โคตรเหนื่อยทุกคน หนานี้แม่งจุกเด็กข้างบนแบบยับยับเลยนะ ไปเพื่อน เจ้าต้องเป็นของเล่นที่รักน่ารักแน่ นี่ติ๊บ มาเป็นขาได้พวกเราดีกว่าเพื่อน เออเหลือกระดูก โอเคก็ ใช้ได้อยู่นะ ทุกคนโหจุติร้อย แล้วตานี้ก็เป็นไงทุกคนผมว่ามันแบบว่าดูเดือดเลยนะเสียดายแบบต้นเกมมันโดนจุกเด็กไปหน่อยนะ แต่ว่าเอาเอาเขาออกคนแรกก็ถือว่า ได้นะมาเรียเนี่ย ก็ประมาณนี้นะผมคิดว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่เล่นสนุกแต่ว่าไม่ค่อยมีคน มีคนเล่นนะถ้าถามว่าความเก่งมันก็ประมาณ tier A ป่ะ B บวก B บวก T tier A ประมาณนี้แหละเออแบบเบื่อๆหน่อยก็มาเล่นมาเล่นได้นะซึ่งผมก็เพิ่งเล่นนะตัวเนี้ยแต่รู้สึกเล่นแล้วว่า ทำไมเราเพิ่งมาเจอวะตัวเนี้ยเออเล่นหนุกอยู่นะแต่ไม่มีคนเล่นโอเคก็ประมาณนี้ครับทุกทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากนะแล้วก็ ใครว่างๆตอนประมาณสี่ทุ่มเป็นต้นไปก็แวะมาเจอกันใน stream ได้นะครับแวะมาทักทายแวะมา donate แวะมาสนับสนุนก็ได้นะบ๊ายบายไปแล้วเจอกันวิว